ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะที่กำลังดู Top The Rock Gamer อยู่นะฮะ วันนี้ก็จะมาสอนในการทำเครื่องปั๊ม Cobblestone นะฮะ นี่นะบล็อกที่เราต้องเตรียมก็คืออย่างนี้นะบล็อกหินอะไรก็ได้นะ วางอย่างผมเลย นะฮะ วางอย่างนี้ นี่ นี้นะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จอันนี้ก็ขุดไป อยากถ้าอยากให้สวยนะ ทำสังฆทานไว้อย่างนี้เลยนะ แล้วนี่นะ แล้วก็บังให้หมดนะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมนะ ธรรมดา นะก็คือน้ำ กับลาวานะครับผม น้ำก็วางไว้อย่างนี้ ลาวาก็มาวางไว้อย่างนี้ นะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะเฟลหรือเปล่า นั่นไง ว่าแล้วต้องเฟล นะฮะ นี่ก็ต้องขุดอันนี้ออกไป นี่นะฮะ ก็เหลืออันนี้ไว้แล้วครับผม แล้วก็มาวางอันนี้ไว้นะฮะ แล้วมันก็ปั๊มนะฮะ ขุด ขุดได้ไม่จำกัดนะฮะ นี่เราจะสร้างอะไรเพิ่มเติมเพิ่มเสริมอะไรก็ได้นะฮะ ส่วนวันนี้นะฮะ สวัสดีครับ